เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ Honda Civic เอส ดี นะคะ ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda Civic เอส ดี นะคะ หลังจากเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์สายพานไดเออร์ ลูกยางโอลิงตามข้อต่อต่างๆ ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันนะคะ ค่าเกจอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ส่วนความเย็นอยู่ที่ เก้าจุดแปด นะคะ อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสอง นะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ ส่วนอุณหภูมิรอบๆรถอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้า เดี๋ยวเรามาเทสพัดลมกันนะคะ ลมแรงดีนะคะ รถวิ่งมาแล้ว สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรนะคะ รถเสร็จตอน สี่โมงยี่สิบสี่นาทีนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิลงมาที่ เจ็ดจุดเก้า นะคะ รถ Honda Civic เอส ดี นะคะ ล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำ รถ Honda Civic เอส ดี นะคะ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น หลังจากช่างเช็คพบว่าคอมแอร์ไม่ทำงานนะคะ ความเย็นอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ จะเห็นว่าชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงานนะคะ พัดลมทำงานทั้งสองตัวนะคะ รถวิ่งมาแล้ว สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเทสพัดลมกันนะคะ มีลมนะคะ แต่ว่าไม่มีความเย็นเลยนะคะ รถเข้าซ่อมตอน สิบโมงสามสิบสี่ นาทีนะคะ เซตอะไหล่ที่จัดลงในงานซ่อมของรถ Honda Civic นะคะ หลักๆจะเป็นชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็จะมีสายพานนะคะ ที่ว่าตัวเก่าเริ่มแตกแล้วนะคะ สายพานนะคะ เบิกจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve นะคะ ของ Denso นะคะ ลูกยางโอริงตามข้อต่อที่เปลี่ยน แล้วก็จะมีน้ำมันคอมนะคะ ที่ถ่ายออกมาจากคอมเก่า แล้วก็ก็จะถ่ายน้ำมันคอมใหม่ให้นะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda City
อ๋อมัน
เอส ดี นะคะ
มันออกกันได้เลย มันจะจะร่องมันจะเต็ม
ถ่ายน้ำมันคอมใหม่ของรถ Honda
จะมาแตก
City เอส
อันนี้ของมัน
ดี นะคะ
ดอกมันแข็งมัน นะ ดอกมันแข็งจะแตก แสดงว่าอยู่ที่การตัดสินใจไอ้ตะกี้ที่เราเห็นตะกี้เรามีรอยแตกแล้วนะ มีรอยแตกแล้ว พอเริ่มใหม่ ใหม่ก็
รถ Honda Civic นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างระบบนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดภายนอกแล้วก็เช็ครั่วนะคะ ล้างระบบแผงแอร์ของรถ Honda Civic เอส ดี นะคะ สีของน้ำจากการล้างระบบนะคะ ถุงนี้จะเป็นถุงแรกที่ล้างระบบนะคะ สีจะสกปรกสกปรกแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะล้างกันจนใสเลยนะคะ ตู้แอร์ของรถ Honda Civic นะคะ ออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะล้างระบบนะคะ แล้วก็เช็ครั่ว ล้างทำความสะอาดแผงแอร์ก่อนเช็ครั่วนะคะ รถ Honda Civic นะคะ ล้างทำความสะอาดแผงแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ เช็ครั่วตู้แอร์คอมแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ
การล้าง ทำความสะอาด
ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ใช้งานต่อได้ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบ ลงรถนะคะ รถ Honda Civic นะคะ
แต่ก็บอก
จะมีแถมตัวไดเออร์ให้หนึ่งตัวนะคะ จะได้เริ่มนับ เริ่มต้นนับใหม่กับตัวอะไรตัวอื่นๆนะคะ ตัวด้านขวานี่จะเป็นตัวใหม่นะคะ ส่วนตัวด้านซ้ายนี่จะเป็นตัวเก่า เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลงแผงแล้วก็ลงรถนะคะ รถ Honda Civic ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์นะคะ
แดงกับว่ามาเปลี่ยนกรองแอร์อันเดียวนี่เขียนรีวิวให้สี่ดาว
เช็ครั่วแผงแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ
ห้าเป็นลานกันให้มา ต้องให้ห้าดาวอ่ะ เนี่ยเบอร์
ไม่รั่วไม่ซึมนะคะเดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลงรถนะคะ
ร้านความชอบให้ความชำนาญรวดเร็ว เป็นห้าเป็นลานกันมาให้ห้าดาวเลยเอ๊ะ
รถ Honda Civic นะคะ เปลี่ยนชุดคลัตช์เรียบร้อยนะคะ ล้างทำความสะอาด คอมแอร์เรียบร้อยนะคะ รถ Honda Civic นะคะ ล้างระบบ ภายในตู้แอร์นะคะ สีของน้ำที่ล้างระบบล้างระบบจากตู้แอร์นะคะ ถุงซ้ายมือสุดจะเป็นถุงของน้ำแรกที่ล้างออกมานะคะ เราล้างกันจนใสเลยค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆใสออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ ล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ประกอบลงรถ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
ถ่ายน้ำมันคอมใหม่ของรถ Honda Civic นะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Honda Civic นะคะ หลังจากเปลี่ยน Expansion Valve ล้างระบบนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างประกอบลงรถ รถ Honda Civic นะคะ ฉีดโฟมฆ่าเชื้อให้นะคะ รถ Honda Civic นะคะ เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้ ทดแทนฟองน้ำเก่านะคะ เพราะว่าของเก่าเริ่มหมดสภาพแล้วนะคะ หมด นี่คือตัวฟองน้ำเก่านะคะ เริ่มแบนแล้วก็ยุ่ยนะคะ หมดสภาพแล้วเราก็เลยติดตัวของใหม่ให้นะคะ หนานะคะ ถ้าเทียบกับตัวของเก่า